สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยครับอ่ะมาครับ FC เราพี่น้องเราวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูนะฮะ10 ล้อดัมนะครับตัวนี้เป็น2เพลานะครับ2เพลาตัวนี้ผมมาซื้อไว้กับเรือนะครับวันนี้จะพา FC เราพาพี่น้องเรามาดู สิ่งที่ไม่เคยทำสิ่งที่ไม่เคยรู้จักก็จะได้เคยวันนี้แหละฮะพอดีผมมาซื้อเรือมีเรือด้วย ตอนนี้มันอยู่ที่ ท่าทรายนะครับอยู่ริมแม่น้ำชีนะฮะ ก็ ผมมาเหมาไว้นะครับก็ได้เครื่องตัวนี้นะฮะได้เครื่องนี่ครับ แล้วก็เครื่องพวกนั้นแล้วก็ รถ10 ล้อดำแต่เสียดายไม่มีเอกสารนะฮะ ของเขาวิ่งในท่าทรายอ่ะผมก็เลยว่าเอ้าไม่มีปัญหาครับ ถึงจะไม่มีเอกสารก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกรถลักษณะนี้นะฮะเนี่ย เขาบอกว่าแบตเตอรี่ใส่ขับได้วิ่งได้เลยเดี๋ยวผม จะมาลองนะฮะกับช่างอาร์ตกับช่างทอนวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันใช้งานได้จริงไหมนะฮะ มาดูครับ ตัวนี้นี่เห็นไหมครับ ตัวนี้น่าจะเป็น F18 นะครับ F18 นะตัวนี้นะฮะ เป็น2เพลานะครับเป็น2เพลา เครื่องผมดูเบื้องต้นน่าจะเป็น HO แต่ว่าเดี๋ยวให้ช่างทอนช่างอาร์ตมาดูก่อนว่ามันเป็นตัวไหนกันแน่นะครับ มันมี slow ด้วยนะเห็นไหมครับ เนี่ย ผมดูแล้วมี slow ด้วยเห็นไหมครับ slow F18 นะครับครบชุดเลยตัวนี้ เดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องแล้วค่ะ แล้วมาขับมาลองดูผมดูวันนั้นน่าจะเป็น HO นะครับนี่เห็นไหมครับฝาเหลี่ยมๆแบบนี้น่าจะเป็น HO นะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์ใหญ่ด้วยนะฮะเดี๋ยวดู เครื่องจะติดได้แบบเขาว่าไหม แล้วผมจะพาลงไปดูเรือฝั่งนู้นนะครับก่อนที่จะทำงานนะ วันนี้ผมจะให้ ทีมงานมาตัดเรือนะครับก่อนที่จะทำงานเราก็จะ แฟนผมก็จะ ไหว้นะครับ นี่ แต่งของที่จะไหว้ศาล นี่ครับ ของที่จะไหว้ศาลขอท่านนะครับนี่ ของไหว้นะครับก็จะมี ของขาวของหวาน มีของขาว ของคาวของหวานมีไข่ต้มนะครับไหว้ ท่านพ่อแม่พญานาคนะครับแล้วก็เจ้าที่ ไหว้ของหวานนี่ครับเครื่องเส้นเครื่องไหว้เนาะเนี่ยจะไหว้ นี่ครับดูนะฮะก็จะขอท่านนะครับให้ทำงานลุล่วงไปด้วยดีแล้วก็นู่นครับเรือครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าวิธีการเอาเรือขึ้นมาตัดเราจะทำยังไงนะครับเดี๋ยวผมขอไหว้เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งแป๊บหนึ่งรอทีมงานมาถึงนะครับแป๊บหนึ่งครับผม นี่ครับมาต่อครับมาดูเรือนะครับนี่เรือที่เราจะดึงขึ้นมาตัด มาดูวิธีวางแผนนะครับแม่ไปดูนู่นไปเผื่อมีหมา นี่นะครับ เราจะใช้แมคโครนะครับใช้แมคโครคันนี้ ลากขึ้นมา
โกนขึ้นบ่อน
เฮ้อ อ่ะเรายืนตรงนี้ก็แล้วกัน อันนี้ดูครับ เนี่ยเราจะตัดให้เป็นชิ้นเล็กก่อนแล้วก็ใช้แมคโครโกยนะครับแล้วก็ลากขึ้นไป ฝั่งนี้นะครับใช้แมคโคร หมุนโกยดึงนะครับลากขึ้นมานะฮะ ก็ เป็นสิ่งที่ผมไม่เคยทำแต่ผมจะลองทำดู <laughs> ตัดเรือครับ <laughs> ไม่เคยนะพอดีเศษเหล็กราคาขึ้นนะครับ ก็เลยจะลองตัดดู ไม่รู้หรอกว่าจะหนักลำละกี่ตันว่าจะหนักลำละเท่าไหร่แต่วันนี้จะลองครับจะตัดเศษเหล็กลองนะฮะวันนี้ลอง <laughs> เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าลำละ กี่ตันนะครับวันนี้นะฮะ ก็รอช่างอาร์ตช่างอาร์ตกับช่างทอน กับทีมงานตัด มาถึงแล้วเรา ก็จะทำการไหว้ขอ ขมาแม่ย่านางนะครับแล้วก็จะเอาขึ้นมาตัดแล้วทีนี้เราก็จะไปดูนู่น สตาร์ทเครื่อง10ล้อลองดูกันว่ามันจะติดไหมนะฮะ ดู ยังลอยๆอยู่เลยเรือลอยอยู่ในน้ำจะตัดยังไง <laughs> อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเขาก็มาถึงแล้วเราค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งครับผม มาครับเราลงไปดูเรือกันนะฮะ ไป ช่างชัยครับช่างชัยบอกไม่เคยตัดสักที ดูทางลงครับ ลงไปดูเรือ <laughs> ผมจะลงไปยังไง <laughs> เอาลงกับลงตัวโอ้ย เอา คนอ้วนล่มก็คือคนจอยล่มนี่ไส เอามาครับมาดูเรือครับ นี่ครับ ฮะ เฮ้ยตัดบ่ได้แค่อหย่างเว้ย เออ ตัดบ่ได้แค่อย่างนี้ไอ้ไส้นี่ครับ ลอยอยู่กลางน้ำแบบนี้ไอ้ไส้จะเอาลงยางลงไป นี่แหละ ลากขึ้นมาสิแหละ เดี๋ยวจะลากขึ้นมาครับ มาครับต่อลงมาถึงข้างล่างแล้วนี่ครับ ลำนี้ยาว22เมตรนะ ไม่เคยแต่จะลองดู
ปลาไหลบ่
ยาว22เมตรครับ
ปลา
มาดูครับ ยาว22เมตร มันมีกี่ขั้นอะไรยังไงอ่ะมันก็ไม่กล้าขึ้นไปนะใครจะขึ้นไปเลยทีนี้ ขึ้นไปทั้งไหนมันขึ้นไปบ่ได้ <laughs> ขึ้นได้อยู่แต่มันขึ้นไปบ่ได้ <laughs> ดูครับ เรือลำน้ำ ดูครับ โอ้ลากง่ายแต่ลากเรือไหม เอาดูครับเนี่ย เดี๋ยวจะทำการตัดกันแล้วนะฮะ อ่ะ นู่นครับอยู่ข้างบนเดี๋ยวเราขึ้นไปดูช่างอาร์ตกับช่าง ทอนสตาร์ทเครื่องกันดีกว่าครับผม อ่ะเดี๋ยวเนี่ยใครจะเขาบอกให้ผมขึ้นได้ผมจะขึ้นไปยังไงอ่ะ <laughs> มันไม่มีสะพานนะนี่ลำนี้ครับนี่ อันนี้เขาขึ้นไปแล้วครับอ่ะเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูข้างบนดีกว่าว่ามันเป็นเหล็กขั้นยังไงดีกว่าครับไป ดูกันครับขึ้นมาข้างบนแล้วนะฮะ
โอ้มีขันเยอะแต่ไม่ขัน
มันเป็นคันกลางไงใช่
ทำมันได
มันเป็นคันตัด นี่มันเป็นสองชั้นแบบนี้นะครับ มันยาว22เมตรอ่ะนี่แหละครับ ก็จะตัดนี่ครับ
มันเข้าได้ลำไหนลำนี้
เขาได้ลำนี้กับลำขอบลำกลางนี่บ่ได้
โอ้ลำขอบเลย แบบไหนกัน
เอามาดูครับ แนวบ่เคยก็สิได้ล่องไหลใส่เฮา <laughs> แนวบ่เคยก็สิได้ล่องว่ะ ดู ผม ฮะ น้ำเริ่มเข้ามันรั่วไง โอ้ยมันก็ไหลออกสิ เว้ยมันเป็นน้ำอันนี้ซื้อ
น้ำที่นี่
ฝนตกใส่ซื้อนี่ข้างในมันอ่ะ ก็เป็นโพรงแบบเนี้ย นะฮะ เนี่ย เอามาครับเมื่อกี้ผมเดินไปฝั่งนู้นนะ ช่างอาร์ตประกอบแบตเตอรี่แล้วครับมาเรามาฟังเสียงกัน HO ยังท่อน เจ็ดซี่ป่ะเจ็ดซี่ก็ซื้อยังดี
ไฟบ่เข้า
ฮะ
ไฟบ่เข้า
ไฟบ่มากับต่อตรงเลย
อุ้ยบ่เดี๋ยวหัวมาสัก
ฮะ
บ่เดี๋ยว
บ่ได้ขัวมา หาตัวท่านตัว ไฟไม่เข้าไดสตาร์ทนะครับช่างทอนบอก อาจจะได้ต่อตรงครับ
ปิดสโลเนี่ยหมดเว้ย
<laughs> เขาบอกใช้งานได้ดีๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันดียังไงนะครับ
มันดึงบ่มามันติดอยู่ข้างนอกเจ้า ติดอยู่ในคันที่ล่ะ
เออขวบบอกเขาขาดใส่กันได้ก็ลุกเข้าไปใกล้ๆเอาไป
ดู
ลบเข้าไปเครื่องไหม
ชุดกระบะดำสวยนะ ชุดกระบะยังสวยๆอยู่เลยนะฮะ ก็คือเขาน่าจะนอนพักตรงนี้แหละนะฮะ นอนพักตรงนี้ครับ มาดูมาฟังเสียงให้เขาต่อเสร็จก่อนนะครับแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว ครับช่างทอนเรียกผมแล้ว ต่อแบตแล้ววะ
ต่อแล้วครับ
ลองดูจึกก่อนเด้อรถไม่จอดดูนะท่อน จึกก่อน จึกก่อนจึกก่อน
น้ำมันพร้อม
เอา อีกสักสอง อีก โอ้ยครั้งเดียวรู้เรื่องครับ อ้าวรู้เรื่องครับแบบนี้ อัดมีขาดปะ ไปตาขับได้ปะ
ได้ครับ
น่าจะขับได้
ปั๊มลูกมัน
เดี๋ยวรอปั๊มลมเบรกก่อนนะครับ หมอน้ำเป็นทั้งไหนหมอน้ำวนปะ โอเคโยนมาอุ่นปะ ฮะ เดี๋ยวจังล่างอ่ะถอยออกยับออก งั้นเดี๋ยวผมให้ช่างทอนตอนนี้ต่อแบตเตอรี่ลงข้างล่าง เดี๋ยวจะให้เขาเอาแบตเตอรี่ขึ้นบนแล้วจะขับถอยหลังออกไปเดี๋ยวมาดูกันครับผม อะไรอ่ะดับซะดับ เดี๋ยวต่อแบตเตอรี่ขึ้นบนแล้วจะขับนะครับจะลองถอยขึ้นไปขึ้นดัมขึ้นอย่างเมืองด้าท่อน อ่ะลองเมืองอ่ะเดี๋ยวต่อแบตเตอรี่ขึ้นบนครับผม อ่ะได้แล้วครับได้แล้วได้แล้ว มีเบรกวะ เบรกไม่มี เดี๋ยวหาหินร่องก่อนมีหินร่องอยู่ ขับออกมาตั้งลำเลย มาครับถอยมา หาช่างอาร์ตเตรียม <laughs> เพราะว่ารถมันจอดนานครับเบรกไม่มีครับ ขยับได้ก็ถือว่าเก่งแล้วฮะ มาครับ ขยับได้ก็เก่งแล้วผมว่า ช่างทอนไม่กล้าขับแรงออกมายางสวยนะ ยางสวยแทบทั้ง10เส้นเลยยางถือว่าดีนะครับ กำลังคุยกันว่าตั้งลำฝั่งไหนครับ ไปโยกเอาก็ได้ดอกไม่ยากดอกขับได้แล้วครับขับได้แล้ว ไปแล้ว ท่อนเดี๋ยวออกไปจังหน่อยยิงดำมึงเด้อ ไปครับเบรกธรรมดาก็ต้องไล่เอาเนี่ยละ จอดโดนปานนี่ ไปแล้วครับ ซูโม่ F18 นะครับซูเปอร์ F18 ถอยละถอยละถอยละ มาดูกันครับ จอดนานไปหน่อยครับรถอ่ะ เริ่มกล้าถอยแล้วครับช่างถอน จะลองยิงดำหรือเปล่าเนี่ยสงสัยจะลองยิงดำครับ ดูครับ ช่างทอนกำลังหาที่ที่จะยิงดำครับ <laughs> ช่างทอนบอกหาที่เข้าไม่เจอ ฮะ
ตัวแห่งกัน ตัวตรง
บ่เปิดป๊อกแป๊ก <laughs> ไฟมันก็บ่เข้าแล้ว
เอาไม่เป็นไร
ขึ้นดำขึ้นดำ มาครับ ขึ้นดำครับ แน่
ยังกับปลาหมด
ฮะ บลูเมียกับมันไหลลงหันละ ดินวะ ฮะ บ่ได้เร่งเลย ดำเก่งนะช่างทอนบอกดำเก่งครับ อ๋อดำเก่งด้วยครับแบบนี้รู้เรื่องครับ อ่ะ เตรียมตั้งลำกลับบ้านช่างทอน เดี๋ยวมัดเครื่องมัดอย่างให้มันแล้วนะ เตรียมตั้งลำกลับบ้านครับ ลงดำเลย เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปถอด เพลากลางนะครับถอดเพลากลางแล้วก็ เตรียมลากกลับบ้านกันครับผม เครื่องนะฮะเดี๋ยวเครื่องไป จัดการสักหน่อยเรื่องหวงเรื่องแหวนอะไรให้มันเรียบร้อยเลยนะฮะ โอเคเรียบร้อยครับ เอามาครับเริ่มแล้วครับทีนี้ เริ่มแล้วครับนี่ครับเห็นไหม ก็จะดึงเรือขึ้นมา ลอยไว้ข้างบนแบบนี้นะครับแล้วก็เริ่มตัดจากข้างในออกก่อนแล้วค่อยเอาแมคโครดึงขึ้นมานะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ดูนี่บรรยากาศข้างบนนะเราจะตัด3ลำนะครับอ่ะดู เรียบร้อยฮะ10 ล้อก็เครื่องสตาร์ทติดแล้วแต่เครื่องก็มีไอระบายหน่อยมันจอดนานนะฮะ10 ล้อคันนั้นเสียดายอย่างเดียวไม่มีทะเบียนนะ แต่ไม่มีทะเบียนสภาพนั้นจะขายแค่ 250,000 ครับขาย 250,000 นะครับ สู้ๆครับสู้ๆ <laughs> ขาย 250,000 นะ10 ล้อดำคันนั้นนะฮะเดี๋ยวเครื่องทำให้จำๆเลยเดี๋ยวทำให้เครื่องให้ด้วยขาย 250,000 นะครับ FC เราพี่น้องเราที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องทะเบียนนะครับ
ไม่มีปัญหาแน่นอนเพราะเป็นของท่าน
ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าเป็น เมื่อก่อนเขาก็วิ่ง ทรายจากข้างล่างเนี่ยมันไม่มีแมคโครเนาะวิ่งทรายจากข้างล่างแล้วไปเทมุมข้างบนนะครับแล้วทีนี้มันก็เลย แกก็เลยไม่ได้ต่อทะเบียนก็ทิ้ง โอ้ยไอ้ไส้คือบอกแมคโครโยงลงไป คือแมคโครโยงลงไป โอ้ผมยอมเลยเว้ยเอาไป น่าจะกิ่งลงไปเว้ย
นี่แม่ไหลลงไปนี่แม่
เอาโอเคครับ ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนี่ กิ่งลงไปนี่
จัดไปจัดไป
กดติดตามให้ผมด้วยนะครับวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูก
เอาลองดู
ถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะครับเอาไปลอง
ไปเลย ลงทางกันนี่โก เนี่ย
เอ้ยมันก็ดีได้ละเอาแล้วเอาอันนั้นน่ะลาก เอาโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะฮะก็เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาสรุปว่ามันได้ลำละกี่ตันนะครับ มีคนบอกผมว่ามันลำละ20 กว่าตันมันจริงไหมสำหรับ FC เราพี่น้องเราที่เคยตัดเม้นมาบอกหน่อยนะครับว่ามันจริงไหมลำละ20 กว่าตันเนี่ยอ่ะโอเคขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับ
อย่าไปแบกแรงลง
เอามาดูครับในวันที่ เมื่อวานนี่นะครับพอเขามาตัด ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับเหล็กความหนาของเหล็กประมาณตัวนี้นะประมาณ6 มิลนะฮะ6 มิลนะครับตัวนี้ ก็มีเหล็ก6เหล็ก4ก็จะขึ้นเหล็กอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนี่แล้วก็นั่นนะครับเห็นไหม ตัดแล้วกระดูกกระทงเหล็กมันก็จะเป็นอย่างนี้ลงไปคงไม่ไหวอ่ะ มันสูง หรือจะลงผมลงได้ไหมเนี่ยไป เดี๋ยวพาพี่น้องเราลงไปเดี๋ยวเพิ่งเวียนหัวนะ เดี๋ยวค่อยๆเดินลงครับ เดี๋ยวเพิ่งเวียนหัวนะครับโอ้ โหไหล เอามาดูครับนี่ครับ นี่คือ เหล็กพื้นเรือนะครับความหนาของเหล็ก โอ้เหล็กหนานะเหล็กหนานะน้ำขึ้นมาแล้วครับ ดูความหนานะครับ น้ำขึ้นมาแล้วเมื่อก่อนวันนั้นผมพาไปยืนตรงนู้นใช่ไหม วันนี้ขึ้นมาถึงนี่ ผมว่าน้ำก็จะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ ไหลไปนู่นแหละผมว่า นี่ครับ เราก็จะเริ่มตัดกันแบบนี้ครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะถึง20กว่าตันที่แบบ คำนวณกันไว้ไหมนะฮะ เดี๋ยวรู้ครับ นี่ ตัดเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ คนขึ้นก็ขึ้นเรื่อยๆ อ่ะดู ตัดเก่งอยู่นะเนี่ย ตรงนี้เป็นพื้นด้านข้างก็เหล็กจะประมาณ6มิลนะครับพื้นด้านข้างแล้วกระดูกมีกระดูกเป็นทัดเป็นทัดแบบนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะว่าเรือเป็นแบบนี้นะฮะ อ๋อมันเป็นกระดูกตั้งกลางแบบนี้ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยตัดออกแล้วเป็นอย่างนี้นะครับเรือ เขาเรียกเรือโป๊ะดูดทรายนะครับเรือโป๊ะดูดทรายนะครับเป็นเรือดูดทรายนะฮะ ดูครับ ก็ตัดเป็นไปตามแผนนะฮะที่คุยกันไว้นะครับ พอตัดเสร็จปุ๊บแล้วก็ใช้แมคโครคันนี้นะครับใช้แมคโครคันนี้นะฮะ ลากขึ้นมาแล้วก็ตัดเป็นชิ้นแล้วก็ยก ตัดเป็นชิ้นแล้วก็ยกลากลากลาก ยกแล้วก็ยกขึ้นมาข้างบนนะครับพอยกขึ้นมาข้างบนอย่างนี้นะครับ เนี่ย ยกขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วฝั่งนี้ก็ซอยนะครับ ฝั่งนี้ก็ซอยซอยแล้วเก็บขึ้นรถนะครับให้ช่างชาติเอาไปขาย <laughs> อ่ะ โอเคครับขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะบอกนะว่ามันได้กี่ตันเผื่อมีคนถามผมก็จะบอก <laughs> เดี๋ยวรู้นะครับว่าได้กี่ตันอ่ะตามนั้นครับเริ่มตัดแล้วนะครับส่วนรถกับเครื่องผมย้ายกลับตั้งแต่เมื่อวานนะฮะขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ